สวัสดีครับ วันนี้ Finish Car นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Ford Ranger นะครับ ปี สองพันหก นะครับผม เดี๋ยวเราลองให้ดูรอบคันกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาเปิดฝากระโปรงท้ายดูกันนะครับ โอเคมี roll bar ติดมากับรถด้วยนะครับ เพิ่มความแข็งแกร่งบึกบึนนะครับ ดูเท่ขึ้นนะครับ ดูรถเต็มขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูสเปคล้อกันนะครับ ล้อตัวนี้นะครับ ยางเป็นของ Dunlop นะครับ เท่เลยมีเขียนคิ้วขาวนะครับเป็นยาง เอ ที นะครับของ Dunlop นะครับ ขอบสเปคยางนะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ดู สอง สี่ ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ แก้มยาง เจ็ดสิบ นะครับ ก็หล่อเลยนะครับ มาเต็มๆ โอเคครับ มาด้านข้างนะครับ มีคิ้วกันศาสตร์มาให้พร้อมนะครับ ทั้งคนนั่งด้านหน้าแล้วก็ช่องแคปนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็ยังมีบันไดข้างมาด้วยนะครับทำให้รถดูเต็มขึ้นนะครับ ดูเป็นแบบรถยกสูงนะครับผม แข็งแรงใช้งานได้จริงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดประตูให้ดูนะครับ โอเค ความพิเศษของ Ford Open Cab ตัวนี้ Open Cab ครับ เปิดแล้วเราสามารถขึ้นไปนั่งได้นะ ขึ้นไปนั่งได้นะครับ สำหรับไว้พาเด็กหรือว่าเวลาไปไซต์งานอาจจะมีเพื่อนร่วมงานไปด้วยนะครับ ก็สามารถนั่งได้สองฝั่งนะ แล้วมีที่วางแก้วน้ำด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ด้วยสองช่องนะครับ เข้ามาดูข้างในเดี๋ยวเราจะพามาดูเลขไมล์เจ้า Ford Ranger ตัวนี้กันนะครับ นี่นะครับ เลขไมล์มันจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น ไม่รู้เห็นปะ สองแสนสี่หมื่น นะครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวเราสตาร์ทกันให้ดูนะ โอเค สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ แอร์ก็เปิดค่อนข้างเย็นนะครับ แอร์เปิดใช้งานได้ปกตินะครับ วิทยุก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม
ครับ ส่วนผสมของผลคามูคามูจะ
นี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูเกียร์นะครับ เกียร์มีทั้งหมด ห้า speed นะครับ มีเกียร์ถอยหลังนะครับ เป็น หก speed นะครับ ก็มาดูเก๊ะกลางนะครับ ก็มีที่วาง รู้สึกจะมีเปิดได้สองชั้นนะครับ โอเคครับมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ก็ยังสภาพใหม่อยู่เลยนะหม้อน้ำเราเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นหม้อน้ำปีเนียมนะครับเพื่อให้ได้ใช้งานได้อย่างทนทานนะครับแล้วก็ยาวนานนะครับ โอเคสภาพโดยรวมแห้งๆนะครับเครื่องยนต์สภาพดีมากเดี๋ยวเราฟังเสียงนะครับสตาร์ท เสียงเครื่องยนต์ปกติดีเลยนะครับผมแล้วก็ เสียงเนี่ยฟังแล้วไม่มีเสียงสั่นเสียงสายพานเสียงเคกอะไรเลยนะครับ ซื้อไปพร้อมใช้งานเลยนะครับกับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะครับผม โอเคนะครับ Ford Ranger Cab Open Cab คันนี้นะครับเราเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมใครสนใจก็รีบมาดูตัวจริงนะครับมาทดลองขับได้แล้วก็มาชมรถตัวจริงได้นะครับที่เต็นท์ Finish Car นะครับให้ติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด ห้า สอง สาม หนึ่ง นะครับหรือว่าถ้าใครจะมาดูรถตัวจริงเนี่ยเข้ามาเลียบทางด่วนสแกงาม สิบสี่ นะครับโอเคครับผมอย่างนั้นลากันไปก่อนนะครับ